คือผมไม่อยากติดดอยแล้วอ่ะที่สุดแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะขึ้นไปเรื่อยคุณยอมรับไหมแล้วคุณรู้เหรอมันจะลงเมื่อไหร่แต่ตอนนี้มัน vertical แล้วอ่ะ ขึ้น vertical อ่ะคุณเอาจริงเหรอ
ค่ะ
ก็ผมผมไม่รู้แต่ว่าผมบอกบอกได้ว่าผมไม่ติดดอยนี้แน่ผมไม่ติดดอย silver แน่นอนถูกไหมผมเรียนรู้มาจากชีวิตชาวดอยเนี่ย มันยากทั้งทองและ silver เนี่ยผมคิดว่าสีที่ใช้เครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันไม่สามารถทดแทนได้จริงๆนะเพียงแต่ว่าผมพยายามหา exposure บางอย่างนั่นเองอย่างเช่นถ้าดอลลาร์มันยังอ่อนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยหลักที่ปั๊มมันขึ้นไป ผมว่ามันจะพยายามไปใช้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ไม่รอดหรอกถ้าเกิดสมมติดอลลาร์มันกลับทิศนะหายเหี้ยนหมดอะเวลาดอลลาร์กลับทิศแข็งค่าแบบจริงๆขึ้นมานะหมดรอบทุกอย่างเลยโลหะทุกอย่างอะมันไม่มีอะไรเหลือหรอกไม่ไม่สามารถที่จะไปลงในโลหะอะไรอย่างอื่นได้ มันชัดเจนบอกผมไม่เอาแล้วผมบอกผมใช้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยอ่าแล้วก็มาดูว่ากันว่ามันจะทำ
ค่ะ
return อะไรได้เป็นยังไงเท่าไหร่โดยที่ไม่ใช้เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปคนปกติทั่วไปนะผมไม่ปกตินะคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกอ่ะมีนิดหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เขาบอกให้ใส่เข้าไปห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ มันก็สบายใจแล้วนอนหลับ
อืม
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ
แรงกว่าทองคือ Silver ค่ะพี่ณัฏฐะ ปีที่แล้วขึ้นมา หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ปีนี้อย่างที่อัปเดตไปว่าขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใกล้จะ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ การขึ้นของ Silver เนี่ยที่มาแรงกว่าทองเนี่ยพี่ณัฏฐะมองว่ามันสมเหตุสมผลไหมที่เขาว่ากันว่า demand ในโลกมันกำลังทะลักทลายเพราะว่าทั้ง เอ ไอ ทั้งโซล่าแล้วก็ไหนจะเอ่ออาจจะพูดถึงเรื่องของอุตสาหกรรมที่เกี่ยวข้องกับอาวุธท่ามกลางโลกที่ตึงเครียดเรื่อง geopolitics อีกค่ะ
ความจริงแล้วผมเองเนี่ยฟังหูไว้หูในเรื่องนี้คือการใช้งานมันไม่ได้แค่มีนะตอนนี้นะความต้องการอย่างมากมายมันก็ไม่ได้มีแค่ตอนนี้นะเรื่องแต่ มีธีมเอ่อ โลกร้อนอะไรมันก็มีการพูดอย่างนี้มาตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าที่สุดแล้วมันเป็นเรื่องของดอลลาร์ ใช่ไหมที่ทำให้คนโถมเข้ามาขนาดนี้แล้วก็ทำให้เวลาที่ธีมมันจุดติดเวลาที่ดอลลาร์มัน drive อ่ะ เออมันจุดติดอย่างเงี้ยแล้วก็มันมันเลยทำให้แบบมันมีแรงซื้อทั้งมันไม่ได้มีแค่ actual demand หรือว่าการใช้งานที่ที่คนอยากเอาไปใช้จริงอ่ะมันมีแรงตุนมันมีแรงเก็งกำไรเข้ามาผสมลงด้วย ถูกไหมทั้งการตุนทั้งการเก็งกำไรเนี่ยมันสามารถที่จะ reverse กลับทิศได้เลยเพราะการเก็งกำไรเข้าใจง่ายอยู่แล้วเวลาที่คนเห็นเห็นไม่เหมือนเดิมคนก็แค่ขายทิ้งแล้วมันก็กลับขาขึ้นขาลงง่ายๆแต่การอีกอีกกลางนึงก็คือการตุนเนี่ย นะการตุนมันเป็น demand ที่มองไปข้างหน้าถูกไหมถ้าเกิดยิ่งตุนกันเยอะเนี่ยแล้วไอ้ไอ้ demand มันโตตามไม่ทันหรือว่าสภาวะไอ้ไอ้ demand มันสามารถ demand trend มันสามารถเปลี่ยนได้มันเป็นวัฏจักรเหมือนกัน ถ้ามันสวนทางกัน demand trend มันกลับลดลงด้วยสาเหตุบางอย่าง ซึ่งก็ไม่ได้เป็นเรื่องยากอยู่แล้ว demand มันมี forecast ขึ้น forecast ลงใช่ไหมแล้วตุนกันไปเยอะๆอย่างเงี้ยมันก็มันก็ทำให้ไอไอมันก็ทำให้เข้าสู่ขาลงเพราะว่าไอยอดซื้อถ้าเกิด demand trend มันมันมันเปลี่ยนนะแต่ไอ้จุดตุนกันไปเยอะๆเนี่ยมันก็เลยทำให้เอ่อหลังจากนั้นเนี่ยไอไอยอดสั่งซื้ออะไรมันก็ไม่มี คนก็เอาสต็อกมาใช้ นะมันก็เป็นสิ่งที่เกิดกับโภคภัณฑ์ทุกอย่างอ่ะ โภคภัณฑ์ทุกอย่างอ่ะรวมถึงชิปด้วยนะ ไอ้ชิปมันมีปัจจัยเชิงโครงสร้างใช่ป่ะแต่ว่าถึงเวลาแล้วพอมันวัฏจักรมันทำงานอ่ะก็คือเป็นอย่างเงี้ยตุนตุนกันเข้าไปเพราะว่า demand forecast forecast เป็นขาขึ้น ใช่ไหมแต่พอถึงเวลาแล้วมันทำอะไรก็ตามที่ทำให้ demand forecast มันกลับเป็นขาลงซึ่งมันถึงเวลามันก็ต้องลงในที่สุดอ่ะ ใช่ไหมไอ้ที่ตุนตุนกันไว้ก็เอามาใช้ มันก็ไม่มียอดสั่งซื้อใหม่มันก็เปิดเกิดขาลง เออโภคภัณฑ์ขาขึ้นขาลงมันทำงานแบบนี้แต่สิ่งที่ยากก็คือคนไม่รู้ว่าจุดกลับตัวเป็นเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นมันจะมีการ forecast ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปเรื่อยจนกระทั่ง forecast มันกลับเมื่อไหร่มันก็เมื่อนั้นนะ นะยอดก็หายเพื่อหายหวบเลย narrative ไม่เปลี่ยนนะแอปพลิเคชันการใช้งานไม่เปลี่ยนแนวโน้มการเติบโตระยะยาวก็ไม่เปลี่ยนแต่ว่าขาลงเฉยเลยเพราะว่ามันตุนไปเยอะ แค่นี้เองนะ โภคภัณฑ์เป็นแบบนี้ โภคภัณฑ์แบบนี้เดี๋ยวขาลงก็รู้เองอะ
ค่ะ งั้นถ้ากับ Silver เนี่ย เอ่อ พี่ณัฏฐะ bearish เลยไหมคะ หรือว่าคล้าย ๆ ทองคำคือไม่ยุ่ง
ใช่ไม่ยุ่งดีกว่าคือแบบนี้ผมไม่ยุ่งอยู่แล้วแล้วก็ถ้าคุณไปดูในอดีตมันก็เป็นอย่างเงี้ยเวลาที่มีขาขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะมันก็ narrative มันก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วเราดู pattern การขึ้นของมันตอนนี้เป็น vertical แล้วนะ ถ้าไปยืดชาร์ตดูยาวๆมันก็ vertical มากเลยไอ้กราฟ silver นี่มันคล้ายๆแบบถ้าเป็นหุ้นก็เป็นอย่างกับ
ค่ะ
MicroStrategy เลยอะ ใช่ป่ะ ปืดปืดปืดเนี่ยปืดขึ้นไปตอนนี้เป็น vertical เลยอะ
แนวตั้งเลย
คุณเอาจริงเหรอ
ค่ะ
เอาจริงเหรอผมไม่รู้หรอกผมไม่กล้า call หรอกบอกว่ามันจะลงจะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผมบอกได้เหมือนเดิมคนจัดพอร์ตผมบอกผมไม่เอาผมผมไม่เอา เออผมไม่เอาแน่ๆนะ
ไม่เอาเพราะเสี่ยงสูง หรือว่าเพราะไม่แน่ใจว่าราคามันจะลงเมื่อไหร่คะ
คือผมไม่อยากติดดอยแล้วอ่ะคือที่สุดแล้วอ่ะมันไม่สามารถที่จะขึ้นไปเรื่อยคุณยอมรับไหมแล้วคุณรู้เหรอมันจะมันจะลงเมื่อไหร่แต่ตอนนี้มัน vertical แล้วอ่ะ แล้วความคาดหวังความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการใช้งาน silver อะไรเนี้ยเนี่ยก็รู้กันใหญ่เลยใช่ไหม เออ ขึ้น vertical อ่ะคุณเอาจริงเหรอ
ค่ะ
ก็ผมผมไม่รู้แต่ว่าผมบอกบอกได้ว่าผมไม่ติดดอยนี้แน่ผมไม่ติดดอยทองแน่ๆก็ตกรถเนี่ยมันติดอะไรผมไม่ติดดอย silver แน่นอนถูกไหมเออผมเรียนรู้มาจากชีวิตชาวดอยเนี่ย ตอนหุ้นจีนอย่างเงี้ย ถูกไหมล่ะ อุ้ยดีจังเลยดีมากเลยมันจะแซงอเมริกาอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ story ก็มันจริงป่ะล่ะก็มันเก่งจะตายใช่ไหมทุกวันนี้เห็นโอ้ยมันซัดกับอเมริกาได้ขนาดเนี้ยก็จริงป่ะล่ะแต่ว่าหุ้นมันขึ้นได้ตลอดไปป่ะครับมันก็ไม่ใช่ไง silver ทองแดงอะไรเงี้ยหรือทองเนี้ย narrative ของมันเนี่ยไม่เปลี่ยนหรอก ถึงเวลาราคามันก็ลงให้ดูแค่นี้เองอะว่ามันก็มันถึง condition มันหมดขาขึ้นมันก็ลงแค่นี้
แล้วกับ
narrative ไม่เปลี่ยนมันมันไม่มันไม่ลงเพราะ narrative มันเปลี่ยนนะ เวลาที่ลงมันไม่ได้ลงเพราะ
อืม
narrative มันเปลี่ยนไป
ค่ะ
เออมันก็ลงมาเฉยๆ
แล้วใช้สูตรคล้ายๆกันไหมคะพี่ณัฏฐะคะคือไปมี exposure ใน asset ที่อาจจะได้รับประโยชน์จากสิ่งที่เป็นแรงผลักดันจาก Silver หรือว่ามันต่างยังไงกับทองคะ
มันยากไอ้ทั้งทองและ silver เนี่ยผมคิดว่าไอ้สีที่ใช้สีที่ใช้เครื่องมือที่ใช้เนี่ยมันไม่สามารถทดแทนได้จริงๆนะเพียงแต่ว่าผมพยายามหา exposure บางอย่างนั่นเองอย่างเช่นอ่าถ้าดอลลาร์มันยังอ่อนอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันเป็นปัจจัยหลักที่ปั๊มมันขึ้นไปไอ้ narrative ต่างๆมันเอามาใช้ support เหตุผลในการซื้อซะเป็นส่วนใหญ่นะเออมันไม่ใช่หรอกไอ้เรื่องการใช้งานอะไรมันไม่ได้เป็นแค่ปีนี้หรอกครับมันเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วนะเพียงแต่ว่ามันเหตุผลจริงๆเนี่ยก็คือวัฏจักรของดอลลาร์นั่นเองนะเพราะฉะนั้นผมจับประเด็นนี้ได้ผมไม่ได้จำเป็นที่จะต้องไปแบบเอ้ยเอาเอาอะไรที่มันใช้งานในอุตสาหกรรมเดียวกับ silver ไม่ใช่นะแต่ว่าจับเรื่องของดอลลาร์ซึ่งเป็นปัจจัยที่สำคัญที่สุดปัจจัยจริงๆอ่ะคือดอลลาร์ถ้าดอลลาร์มันยังอ่อนต่อวันนี้มันยังเป็นยังไงนะที่สุดแล้วอ่ะด้วยราคงด้วยราคาด้วย
ค่ะ
sentiment ของคนในตลาดความคาดหวังต่างๆที่มันต่ำกว่าผมก็อยู่หุ้นจีนเนี่ยมันแก้ปัญหาให้ผมได้ทุกอย่างเลยเออหุ้นจีนเนี่ยมองตรงนะฮะมันแก้ปัญหาให้ผมได้หลายอย่างเลย
Precious Metal อื่นๆด้วยไหมคะที่เขามาพร้อมกันเป็นขบวนเลย
ไม่เหมือนหรอก ผมว่าผมว่ามันจะพยายามไปใช้อย่างอื่นอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันไม่ไม่รอดหรอกถ้าเกิดสมมติดอลลาร์มันกลับทิศนะหายเหี้ยนหมดอะดอลลาร์เวลาดอลลาร์กลับทิศแข็งค่าแบบจริงๆขึ้นมานะหมดรอบทุกอย่างเลยโลหะทุกอย่างอะไม่มีอะไรเหลือหรอกไม่ไม่สามารถที่จะไปลงในโลหะอะไรอย่างอื่นได้แต่มันแค่ไล่ไล่ไปนั่นเองที่มันเป็นอย่างเงี้ยผมผมว่าอย่างเงี้ยนะเปรียบเทียบได้กับคริปโตเลยทองคำก็เหมือน
ค่ะ
bitcoin ใช่ไหม Silver ก็เหมือน Ethereum หรือว่าแบบเป็นตัวแทนของแบบเอาคอยอะไรอย่างเงี้ยนะถ้าเกิดว่าคุณเห็นว่าไอ้ Silver to Gold ratio มันขึ้นก็เหมือนเวลาที่เขาดูไอ้เรื่องไอ้ Bitcoin dominance อ่ะใช่ไหม Bitcoin
ค่ะ
dominance มันลงอ่ะก็แปลว่า altcoin มัน outperform เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแล้วเวลา altcoin out season มันมาก็คืออะไรมันก็ท้ายตลาดใช่ป่ะอย่างน้อยก็รอบเล็กใช่ป่ะเออคุณเห็น
ค่ะ
Silver มัน outperform ทองมากๆมันก็ถึงคล้ายๆ out season น่ะคุณก็ลองเดาต่อไปว่าต่อไปไม่นานมันจะเป็นยังไงใช่ไหมเออมันจะหมดไหม
ค่ะอันนี้ถามเป็นความรู้ในการจัดพอร์ตนะคะ
มันเหมือน out season น่ะ
คือถ้าเราไม่ค่อยชัวร์แต่ว่าเราเห็นว่า flow มันเข้ามาก ราคา asset มันขึ้นมากนะคะ มีอยู่ในสัดส่วนที่น้อยของพอร์ตเนี่ย มันจะโอเคไหมคะพี่ณัฏฐะเมื่อเทียบกับไม่มีเลย
ครับ อ่าผมใส่หมวกของ Fund Manager โดยปกติทั่วไปเอ่อมีในสัดส่วนที่น้อยก็ทำให้เขาไม่โดนนายด่า <chuckles> ว่าไม่โดนลูกค้าด่าลูกค้าของคุณมีเปล่ามีสามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์ก็ใส่ไปสิใช่ป่ะ
โอเค แต่
<chuckles> ใช่ป่ะใช่ป่ะก็ก็ก็คนทั่วไปก็ทำแบบนี้ได้นะผมบอกผมพูดได้เลยนะผมพูดได้เลยผมไม่ต้องอะไรชีวิตไม่ต้องลำบากด้วยไม่ต้องเจอด่าด้วยผมบอกอย่างนี้คุณมีห้าเปอร์เซ็นต์ก็ระวังระวังนะผมพูดได้หมดอ่ะเพราะนั้นคือหลักการนะแล้วก็ทำแบบที่จะให้คุณไม่เจอด่าเนี่ยคุณก็ใส่เข้าไปนิดหน่อยนะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเออเราทำแบบผมอ่ะชัดเจน
อืม
นะชัดเจนใช่ป่ะผมขายความชัดเจนใช่ป่ะมันชัดเจนบอกผมไม่เอา แล้วผมบอกผมใช้อื่นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็มาดูว่ากันว่ามันจะทำ
ค่ะ
return อะไรได้เป็นยังไงเท่าไหร่โดยที่ไม่ใช้เนี่ยเออก็ก็อีกเรื่องหนึ่ง งั้นก็ถ้าถามผมผมก็ถ้าจัดสไตล์แบบผมอะผมไม่เอา นะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนธรรมดาทั่วไปคนปกติทั่วไปนะผมไม่ปกตินะคนปกติทั่วไปเนี่ยเขาก็บอกอ่ะมีนิดหน่อยแล้วกันนะตอนนี้เขาบอกให้ใส่เข้าไปห้าเปอร์เซ็นต์ใช่ป่ะ
ค่ะ
มันก็สบายใจแล้วนอนหลับใช่ไหม
อืม ค่ะ
ลงไปมันก็ไม่เจออะไรเท่าไหร่ลงไปครึ่งเลยคุณก็โดนไปสองจุดห้าของพอร์ตใช่ป่ะ ขึ้นมาร้อยเปอร์เซ็นต์คุณได้ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมนั่นคือห้าเปอร์เซ็นต์เวลาที่ใส่เข้าไปห้าเปอร์เซ็นต์ คุณนอนหลับแล้วคุณตอบนายได้คุณตอบลงทุนได้คุณไม่เจอด่า นะก็ใส่แบบนั้นก็ได้ถ้าคุณอยากแบบใช้ชีวิตแบบคนปกติทั่วไปนะ
แต่อันนี้คือเป็นสายเอ่อ Contrarian นะคะไม่เรียก
โอเคไหมแล้วก็ใช้ อันนี้
Contrarian ใช่ไหมเรียกเรียกสายขวาง
เขามีอาเจน
โลก
เขาเขามีอาเจนเขามี agenda ให้ผมพูดชื่อกองได้ป่ะ <laughs> ไม่มีไม่เป็นไรถ้าบอกไม่มีก็มี นะก็ก็บอกได้เครื่องมือมีหลายอย่างนะมีทั้งทองโดยตรงมีทั้งหุ้นเหมืองทองและโลหะมีค่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ อืม
เออก็รู้อยู่แล้วว่ากองไหนของเรานะ
ค่ะ ค่ะ เออ ดังนั้นคือ เอ่อ เครื่องมืออื่น ๆ นะคะ ที่ไม่ใช่ทองเพียว Silver เพียวเนี่ย เอ่อ เป็นหุ้นเหมืองแบบนั้นเนี่ย หรือว่าเป็นกองเนี่ย อ่า ได้ไหมคะพี่ณัฐะ
ได้เลยนะของเราก็คือ เค ที Precious นะก็คือเป็นกองทุนที่ลงทุนใน
ค่ะ
Master Fund ของ Franklin นะ Gold and Precious Metal เพราะฉะนั้นตามชื่อมันก็คือจะเป็นกองหุ้นนะ
ค่ะ
Master Fund เป็นกองหุ้นนะครับที่ไปลงทุนในหุ้นของธุรกิจเหมืองทองแล้วก็เหมืองโลหะมีค่าเขาจริงมันก็ไม่ได้จำกัดเฉพาะเหมืองนะก็คือในใน
ค่ะ
supply chain ของธุรกิจโลหะมีค่าแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นเหมืองนั่นแหละแล้วก็วิธีการบริหารจัดการเนี่ยมันก็จะมีสิ่งที่เขาทำให้กับเรานะโดยที่มันอาจจะมากกว่านะพยายามหาผลตอบแทนที่มันแบบแตกต่างจากดัชนีถ้าเกิดคุณไปซื้อดัชนีมันก็
ค่ะ
จี ดี เอ็กซ์ อะไรแบบนี้เนาะ เอ่อ
ค่ะ
พยายามทำให้แตกต่างก็คือถ้า Fund Manager บอกว่ามันเป็นขาขึ้นเขาจะไปซื้อเขาจะไปให้น้ำหนักกับพวก Junior Miners เยอะ นะอันนี้คนคนเล่นอาจจะรู้ก็คือพวกเหมืองเล็กพวกแบบมี
ค่ะ
break even เอ่อมีค่าโสหุ้ยเยอะมี fixed cost เยอะเวลาที่ ราคาทองเปลี่ยนไปกำไรมันก็จะเปลี่ยนไปเยอะมันเป็นอัตราทดในแง่ของ operation มันไม่ใช่ใช้ leverage อะไรนะแต่ว่าเป็น operation leverage ก็คือเวลาที่คุณมีค่าโสหุ้ยมี fixed cost เยอะ เวลาราคาทองมันเปลี่ยนเยอะทั้งขาขึ้นขาลงนะมันทำให้กำไรมันเปลี่ยนไปเยอะแล้วราคาหุ้นมันจะพุ่ง ทั้งขึ้นทั้งลงนะ เออแล้วก็ไม่ได้มีแค่ทองอาจจะเป็นแบบเหมืองเงินบ้างเหมืองโลหะมีค่าแพลตินัมพาราเดียมอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ อืม
นะก็จะเป็นแบบนี้เป็นหลักเวลาที่ถ้าเกิดเป็นขาลงขึ้นมา fund manager เขาจะกำหนด สัดส่วนของหุ้นที่เป็น senior miner เยอะแต่พวกนั้นก็จะมีแบบ cash flow ที่ดีมี fixed cost ที่ต่ำอะไรแบบนี้เวลาราคาทองเปลี่ยนไปกำไรมันก็เปลี่ยนไม่เยอะเท่า junior miner เนี่ยเป็นสิ่งที่ fund manager ที่เป็น active แบบนี้เขาสามารถที่จะทำให้เราได้นั่นก็คือสิ่งที่คุณจะได้จาก เอ่อ เค ที Precious นะครับก็คงจะไม่ต้องบรรยายสรรพคุณแล้วมั้งมันเป็นกองทุนที่ เอ่ออะไร ไร้เทียมทานในช่วงปีที่ผ่านมาผลตอบแทนในอดีตไม่ได้
ค่ะ
ดีในอนาคตนะครับนะจบ มี ไอ เอ็ม เอฟ ด้วยแต่ตอนนี้ยังไม่ถึง season นะคุณจะซื้อเฉลี่ยก็แล้วแต่คุณนะอ่าแล้วแต่อันนี้ไม่ใช่เรื่องมุมมองละเป็นการบอกว่าเรามีเครื่องมือลงทุนที่ powerful ทีเดียวนะคุณจะเห็นว่ามันอาจจะสวิงมากกว่าทองนะโดยปกติ
โอเคค่ะ กองที่เป็นกองหุ้นเหมืองเงินเหมืองทองนะคะ อันนี้คือก็จะเป็นหุ้นหรือว่าเป็น asset ที่เอามาใช้ทดแทนได้นะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ หุ้นจีนนะคะ แล้วพี่ณัฐะใช้อะไรอีกคะในการที่จะเอ่อทำพอร์ตให้ดีให้ growth ได้โดยที่ไม่ใช้ทองแล้วก็ Silver
อืมความจริงก็เอ่อผมเองผมเองใช้หุ้นจีนเนี่ยเอ่อในการในการ take exposure สองอย่างนะผมเล่นดอลลาร์
ค่ะ
debasement หรือธีมดอลลาร์อ่อนค่าโดยที่ไม่ต้องมีทองอ่าไม่แรงเท่าอยู่แล้วนะแต่ว่ามันได้ประโยชน์บ้างจากดอลลาร์อ่อนค่าแล้วก็หุ้นจีนเนี่ยยังสามารถที่จะได้
ค่ะ
exposure ของ เอ ไอ theme ได้ด้วย ผมเชื่อว่า
ค่ะ
ตัวของหุ้นจีนเองเนี่ยมันเป็น เอ ไอ enabled country นะเป็นประเทศที่ได้รับประโยชน์จาก เอ ไอ อย่างเต็มที่มี เอ ไอ เทคโนโลยีของตัวเองนะเป็นผู้นำคู่กันกับอเมริกา เพราะฉะนั้นหุ้นจีนไม่จำเป็นที่จะต้องเป็น tech อย่างเดียวด้วยนะ เพราะว่าจีนพยายามผลักดันให้เอ่อเอ่อหลาย
ค่ะ
ๆ ธุรกิจเนี่ยเอา เอ ไอ ไปใช้แล้วเพิ่ม productivity เนี่ยเพราะฉะนั้นก็ก็เรียกว่ามีพัฒนาการอะไรขึ้นมาจีนเนี่ยผมคิดว่าหุ้นจีนก็ได้ประโยชน์ในหลายกลุ่มนะก็ก็ใช้เป็น exposure ของ เอ ไอ ได้โดยที่ไม่จำเป็นที่จะต้องไปไปเล่นกับหุ้นอเมริกา ซึ่งมันแบบ all time high นะผมก็เป็นสายจีนอยู่แล้วนะเพราะราคาราคาอะไรก็มันก็ไม่ได้ถึงกับมันไม่ได้เป็น mania ในรอบนี้นะไม่ได้เป็นบรรยากาศของดอยเลยนะนะเพราะฉะนั้นใช้หุ้นจีนแล้วก็อ่านี่คือการ handle กับธีมหลัก ถ้าเกิดธีมหลักยังไปต่อนะคือธีมดอลลาร์
ค่ะ
debasement กับ เอ ไอ ยังไปต่อผมใช้หุ้นจีน ส่วนธีมอื่นที่ที่ที่เริ่ม
ค่ะ
work นะก็คือเรื่อง energy นะครับ เค ที Energy ก็จะเป็นเอ่อกองทุนที่ไปลงทุนใน BlackRock Energy นะก็คือหุ้น Oil and Gas เป็นส่วนใหญ่นะไอ้มีอย่างอื่นด้วยแต่ว่า Oil and Gas เยอะ แล้วก็คุณจะเห็นว่าทรัมป์บุกเวเนซุเอลานะไปยึดเนี่ยไปยึดเวเนซุเอลาแล้วก็พยายามที่จะผลักดันเรื่องของอุตสาหกรรม Oil and Gas นะครับโดยรัฐมนตรีพลังงานคริสไรท์นะเขาก็ work มากเลย แล้วก็นอกจากนี้เขายังถอนตัวจากข้อตกลงฟังดูแย่มากนะถอนตัวจากข้อตกลงลดโลกร้อนนะข้อตกลง หกสิบ กว่าอย่าง <laughs> ที่ไปแบบไม่ยุ่งกับชาวโลกนะก็คือก็คือส่วนหนึ่งก็มีเรื่องนี้ด้วยนะเพิ่ม
ค่ะ
demand ของพลังงานฟอสซิลในระยะยาวคือเขาถอยเรื่องนี้ แล้วก็ปีนี้เนี่ยอย่าลืมว่า subsidy อี วี subsidy หมดหลายที่ เดี๋ยวคุณจะเริ่มเห็นว่าเอาตกลง demand ของรถมันเป็นยังไงนะเรื่องของไฮบริดเรื่องของสันดาปอะไรกลับมาแค่ไหนนะเพราะฉะนั้นเป้าลดโลกร้อนของหลายๆประเทศเนี่ยก็ถอยออกไปให้ไกลขึ้นเพราะฉะนั้นการใช้พลังงานฟอสซิลจะมากขึ้นนี่เขาคือฝั่งที่เขาทำมากนะเกี่ยวกับเรื่องของ demand ซึ่งคนไม่ค่อยซึ่งคนไม่ค่อยได้ชี้ก็จะไปดูในเรื่องของ supply นะ supply เวเนซุเอลานะก็ไม่ได้เข้ามาง่ายๆมันต้องอาศัยการลงทุนที่เยอะอย่างน้อย Exxon ก็ exclude ไปอันหนึ่งอะใช่ไหมมันไม่ได้ง่ายนะมีแต่เชฟรอนที่ที่เขาอยู่อยู่แล้วแล้วก็เป็นรายที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ที่เข้าไปตอนนี้นะก็ก็ใช้เวลาใช้เวลานะแล้วก็เรื่องของอิหร่านนะอิหร่านนี่อืมมันมันไม่ได้มันไม่ได้เห็น
ค่ะ
major disruption แต่จริงๆ แต่ว่าเราเห็นแล้วว่า conflict ความขัดแย้งนะตอนเนี้ยแต่ก่อนเนี่ยหลายๆปีก่อนนะในสมัยอดีตเนี่ยเขาไม่ค่อยยุ่งกับเรื่อง oil facility หรือว่าแหล่งผลิตน้ำมันอะไรนะถูกไหมเหมือนกับไม่ค่อยแตะกันนะเป็นที่รู้กันว่ามันไม่แตะกันนะอย่างมากก็ไปแบบโอ้อย่างมากรุนแรงมากเลยก็คือเอ่อไปยิงถังน้ำมันโชว์บางทีก็เป็นถังเปล่าใช่ป่ะแต่ก่อนนะอย่างรุนแรงนะแต่เดี๋ยวนี้ ไอ้ดูดูยูเครัสเซียเล่นกันน่ะ จากจากเริ่มต้นจากการถล่มไอ้โรงกลั่น
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้มันถล่มแบบไอ้นี่แล้วด้วย tanker ใช่ไหม terminal แล้วมันทำให้เกิด disruption ของจริงนะอ่าผมผมเห็นในยุคนี้ ที่มันทำให้เกิดแบบ disruption ของจริงในตลาดน้ำมันดิบเลย แต่ก่อนไม่มีนะเดี๋ยวนี้มันมีเพราะฉะนั้นสงครามเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่เป็นแค่ อะไรที่แบบเป็นแค่ความกังวลธรรมดาแต่มันเกิด disruption จริงเพราะว่ารัสเซียยูเครนนี่มันถล่มกันจริง เออแล้วตอนนี้เออสหรัฐพยายามไปปิดไปปิด supply น้ำมันของจีนสองแหล่งก็คือเวเนซุเอลาหนึ่งละไปยึดนะแล้วก็อิหร่าน พยายามที่จะแทรกแซงเดี๋ยวดูอันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ปัจจุบัน นะเพราะฉะนั้นสองสอง supply สองซัพพลายเออร์ของจีนแล้วจีนก็พยายามเริ่มเริ่มดิ้นละแล้วในแง่ของน้ำมันเนี่ยก็ถ้าเกิดว่าเขาเห็นว่ามันไม่มั่นคงเนี่ยไม่ใช่ว่าเอ่อจะต้องให้
ค่ะ
actual demand มันเพิ่มขึ้นนะแต่ว่าเขาสามารถที่จะสร้าง facility ในการสะสม เอส พี อาร์ Strategic Petroleum Reserve ของจีนเพิ่มได้เลยจีนสร้างเร็วแล้ว แต่เขารู้สึกไม่มั่นคงเขาก็ไปกว้านซื้อมันมาสะสมเพิ่มอีก มันก็เป็น demand จริงๆที่จะเข้ามาในตลาดเนี่ยเพราะฉะนั้นการปรับ forecast ของ demand ของน้ำมันเนี่ยผมคิดว่ามันหมดรอบของมันหมดรอบของของ ของการ revise ราคาลงแล้วตั้งแต่ปลายปีที่แล้วที่มันลงไป ห้าสิบห้า หรือต่ำกว่านิดหน่อย นะเพราะฉะนั้นน้ำมันหมดรอบขาลงส่วนมันจะขึ้นไปได้แค่ไหนเนี่ยมันก็อยู่ที่เรื่องราว นะก็คือน้ำมันหมดรอบขาลงแล้วมันเพิ่งจะเริ่มกลับขึ้นมาหน่อยนึงอะไรเงี้ยเพิ่งพ้นทะลุหกสิบ ผมคิดว่าปีนี้น่าเป็นปีที่ อาจจะน้ำมันอาจจะเป็นขาขึ้นก็ได้แต่ขึ้นมากแค่ไหนไม่รู้
ค่ะ
นะก็ใช้ใช้หุ้นหุ้นน้ำมันเป็นหลักหุ้นน้ำมันโดยเฉพาะในอเมริกาก็ เค ที Energy นะครับ
มุ่งสู่ หนึ่ง ล้าน subscribers เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยการกด subscribe ที่ปุ่มด้านล่างวิดีโอนี้ และสนับสนุนเพิ่มเติมนะคะ ด้วยการสมัคร YouTube Membership และรับสิทธิพิเศษมากมายตามลิงก์ใน description นี้เลยค่ะ